ฉันย้ายมาอยู่หอพักเก่าๆ ใกล้โรงเรียน ตั้งแต่คืนแรกก็รู้สึกแปลกๆ บันไดขึ้นห้องฉันมีแค่ สิบสอง ขั้น แต่ทุกครั้งที่เดินขึ้น ฉันจะนับได้ สิบสาม ขั้นเสมอ คงตาลายมั้ง ฉันบอกตัวเอง แต่ความรู้สึกไม่ดีมันเริ่มก่อตัวขึ้นเรื่อยๆ คืนหนึ่ง ฉันกลับดึกมาก หอพักเงียบสนิท ฉันค่อยๆก้าวขึ้นบันได นับ หนึ่ง สอง สาม สิบสอง สิบสาม ฉันรีบหันกลับไปมอง แต่ก็ไม่เห็นอะไร แต่ความรู้สึกเหมือนมีใครอยู่ข้างหลัง มันชัดเจนมาก ฉันรีบวิ่งขึ้นห้อง ปิดประตูและล็อกกลอน เช้าวันต่อมา ฉันตัดสินใจถามป้าข้างห้อง ป้าคะ บันไดขึ้นห้องหนูมันมีกี่ขั้นกันแน่คะ ป้าแกมองหน้าฉันแล้วตอบเสียงสั่น บันไดตรงนั้นมันมีแค่ สิบสอง ขั้นมาตลอดนะหนู แต่เมื่อก่อนมีคนตายตรงขั้นที่ สิบสาม ตอนนั้นเองที่ฉันเข้าใจว่าขั้นที่ สิบสาม ที่ฉันเห็น มันไม่ใช่บันไดธรรมดา แต่มันคือ วิญญาณ